ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาเริ่มต้นที่ ยี่สิบ บาทครับท่านก๋วยเตี๋ยวเรือทองพูน ก๋วยเตี๋ยวกากเจียวโอ้โหมาเป็นลำเรือเลยนะครับเนี่ยดูสิโอ้โห เรือลำน้อยบรรทุกกากเจียวมาเต็มลำเลย เรือลำน้อยบรรทุกกากเจียว พ่วงด้วยข้าวเสียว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 เรือลำน้อยบรรทุกกากหมูเจียว พ่วงด้วย ข้าวสวยกาไก่ จบเลย เรืออยุธยาของแท้นะครับชิมก่อนค่อยปรุง แน่นอนเลยครับน้ำข้นคลัก จริงๆแล้วไม่ว่าก๋วยเตี๋ยวร้านไหนในประเทศไทยรสชาติก็ไม่ต่างกันนักเพราะว่าเราสาดเครื่องปรุงลงไปในชามตามใจตัวเองอยู่แล้ว ลองกินก๋วยเตี๋ยวแบบไม่ต้องปรุงดูบ้างก็ดีนะแล้วจะรู้ว่ารสชาติที่แท้จริงของก๋วยเตี๋ยวแต่ละร้านนั้นมันเป็นอย่างไร ก๋วยเตี๋ยวเรือต้นตำรับอยุธยา กินได้เลยโดยไม่ต้องปรุงจัดจ้านมากๆ เวลากินก๋วยเตี๋ยวที่ไรเราจะมีนิสัยส่วนตัวคือจะกินทุกอย่างทั้งผักและเส้นอย่างละเมียดละไมแต่จะเหลือลูกชิ้นแท้ไว้เป็นคำสุดท้าย เมื่อลำเลียงทุกอย่างลงสู่กระเพาะจนหมดชามแล้วเราก็จะค่อยๆบรรจงเต็มบรรทัด ตักลูกชิ้นใส่ปากก็เป็นอันเสร็จพิธี มีใครมีนิสัยแบบนี้ไหมเนาะอยากรู้จัง